Audio Jungle.
ก็ งานของกระทรวงดิจิทัลนะครับก็เป็นภารกิจ ที่ ดูแลเรื่อง การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศก็หลักๆก็เป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับโครงสร้างพื้นฐานที่เราพยายามวางนโยบายแล้วก็ประสานงานกับ เอกชนรวมถึงกสทช.นะที่ให้ใบอนุญาตต่างๆเพื่อให้ มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลในประเทศให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการได้อย่างเต็มที่เป็นภารกิจหลัก สองก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังสักสองสามเรื่องนะครับกฎหมายสำคัญ และสามคงเป็นเรื่องของการ บริหารจัดการหรือการส่งเสริม ให้อะไรอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะครับหรือดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆที่เป็นปัญหาในขณะนั้นนะครับ อย่าง ผมคิดว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยหรือเรื่องการพัฒนาเรื่อง infrastructure ดิจิตอลในประเทศเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเราก็คงมีประสบการณ์ในการ ใช้งานเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือว่าการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วนะครับ แล้วหลายคนก็เคยไปต่างประเทศนะผมคิดว่า ประเทศไทยเรานี่ ผมว่าการพัฒนาเรื่องอินเทอร์เน็ต หรือคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือการใช้ การส่งข้อมูลผ่านมือถือระบบ wireless ต่างๆเนี่ยผมว่าเรา ไม่เป็นรองชาติไหนในโลกเลยใช่ไหมครับ ผมคิดว่าแต่ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยเรามีคนใช้อะไรคนใช้ อินเทอร์เน็ตหรือเข้าถึงอินเทอร์เน็ตประมาณ 70% นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงมากในโลกนะครับ คนใช้งาน
ก็โอนเงินเข้า WeChat หรืออะไรต่างๆ แต่คือสุดท้ายไปแจ้งความเนี่ยคือตำรวจเจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวอย่างนี้ก็คือ WeChat ไม่ใช่ของไทย ก็ต้องให้แจ้งความที่จีนแต่ส่วนใหญ่เงินเกิดที่ไทย อย่างนี้คือไปแจ้งความที่จีนจีนก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดที่ไทย ก็ไม่รู้ว่าจะลูกค้างงหมดสุดท้ายเรื่องแบบนี้จะเงียบไปหมด ก็ไม่รู้ว่าท่านจะมีวิธีการหรืออะไรจะช่วยแนะนำนะของนะ
ที่ให้เกียรติมาหลักสูตร The Media ในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มการบรรยายนะคะ ก็ต้องขออนุญาตสอบถามทัศนคติของท่านเกี่ยวกับการใช้สื่อมีเดียดิจิทัลในปัจจุบันนะคะ
เพราะวันนี้ก็การใช้สื่อทางด้านโซเชียลมีเดียหรือดิจิตอลนี่เป็นสื่อที่สำคัญมากนะครับผมว่ามีพลังในการสื่อสารประชาชนสูงมากนะโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเดี๋ยวนี้ก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลานะก็มีความสำคัญมากคือคิดว่าเราก็ต้องเน้นเรื่องนี้นะครับให้ความรู้ประชาชนให้ประชาชนมีความเข้าใจในการใช้สื่อเหล่านี้ให้ถูกต้องนะครับ
วันนี้นะครับมีผู้อบรมนะครับทั้งผู้บริหารภาครัฐ และผู้บริหารภาคเอกชนนะครับ มาฟังบรรยายวันนี้ท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านมาบรรยายวันนี้ผู้บริหารเหล่านั้นเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ในองค์กรอย่างไรได้บ้างครับผม
ผมว่าอันดับแรกคือเขาต้องมีความตระหนักรู้ถึงประโยชน์ นะของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อธุรกิจหรือว่าต่อการทำงาน 2ก็คือต้องใช้ให้ถูกกฎหมาย แล้วก็ไม่ให้เกิดอันตรายกับสังคมนะฮะเช่นเอาไปทำผิดกฎหมาย หรือแม้แต่โดนหลอกลวงเองก็เยอะต้องมีความระมัดระวังรอบรู้ในการที่ใช้โซเชียลมีเดียให้ถูกต้องอย่าตกเป็นเครื่องมือของ fake news หรือว่าการฉ้อโกงหลอกลวงต่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งทางผมให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
ท่านอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนเกี่ยวกับการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์บ้างคะ
การใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ก็คือต้องใช้สื่อในข้อเท็จจริงนะครับอย่าไปบิดเบือนหรืออย่าไปใส่ร้ายหรืออย่าให้ข้อความเท็จที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมนะครับหรือโดยเฉพาะถ้าตั้งใจเอาสื่อไปหลอกลวงนะไปฉ้อโกงไปหาผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายนะก็อยากให้ทุกคนที่ใช้สื่อเนี่ยท่านมีมือถือก็สามารถส่งข่าวได้แล้วก็อยากให้ส่งข่าวแชร์ข่าวเฉพาะข่าวจริงข่าวที่และโดยเฉพาะข่าวปลอมเนี่ยนะตรวจสอบแล้วดูว่าไม่น่าเชื่อถือก็อย่าจะส่งต่อนะครับช่วยกันสกัดกั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าให้มีแพร่หลายในระบบโซเชียลมีเดียของเราจะเป็นประโยชน์ที่สุดครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากเลยค่ะ